สตออย่าเพิ่งกินดีกว่ามันจะได้ไม่ได้นั่นโอเค
สวัส ดีค่ะ มากินข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเมนูก็มีทอดปลาทอดมัน
โอ้ สตอนางสวยหมดเลย
เสียงก็ยังอยู่ในกระทะอีกนะคะ แต่ว่า แล้วก็ของเราก็คือเมนูที่นี่ก็คือคั่วกลิ้งอีกแล้ว
คั่วกลิ้งค่ะ เครื่องแกงเจ้านะขอบอกเลยว่า10 คะแนน
คั่วกลิ้ง หมูสับรวมกับหมูชิ้น เพราะว่า เมนูรื้อตู้เย็น <laughs> จะมีทุกบ้านนะคะ เมนูรื้อตู้เย็นแล้วมีสตอด้วยค่ะ อันนู้นเอา
ไปฝากคนอื่น
ไปฝากเขา พี่สาวส่งมาให้
น่ารักนะ
ลังหนึ่งก็เหลือแค่นี้ อันนู้นยังเอาไปไม่พอเลยเนี่ยเอาไปแจกแล้วก็ในถุงกระดาษด้วย
เมื่อวานแจก สาม เมื่อวานแจก3บ้าน อันนี้ทอดมันปักใต้ใบเล็บคุดอ่ะออสชอบมาก
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีกุ้งนะคะ ปกติก็จะใส่กุ้งฝอย
ไม่ชอบใส่ไหม
ชอบนั่นแหละแต่มันไม่มีกุ้ง
ทอดมันอร่อยอ่ะ ทอดมันอร่อยมาก
แต่พอไม่มีกุ้งเราก็ทอดเปล่าๆได้ เมื่อคืนไปเอาใบเล็บคุดบ้านยายมา
แม่ชอบเปล่าๆมากกว่า
มาทานด้วยกันนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะเมนูวันนี้ สตอก็
ไม่ได้พุดบ้านยายของแม่ของคุณยาย
ส่งมาเมื่อคืน3 วันถึงไง
สดเนาะ
สวย สตอสวยมาก
ต้องให้เครดิตเครื่องแกงเนี่ย มันอร่อยจริงเครื่องแกงเขาอ่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวเช้าของคุณแม่นะคะ กินบ่ายโมง เพราะว่าเขาไม่หิว
มันไม่อยู่วันเนี้ยเมื่อคืนกินบ้านคุณยายเยอะไง
แม่กัดอย่างนั้นก็ มันอยู่ตรงหัว
นี่ไงแม่ดูมันไม่มีไง
ระวังนะอยู่ตรงหัว
ไม่มี
กลัวมีหนอนนะคะทุกคน เพราะว่า ดู
แต่ไม่มีเลยนะ
ฝัก
ตอนนี้หวานหวาน
หน้าสตอแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาให้อีก อันนี้รอบนี้ก็แจกเขาหมด เอาไปให้แบ่งๆกันกินเนาะ ของชอบ ของใครหลายๆคน
โทรไปขอบคุณพี่สาวน้องโบบอกว่ามีลูกเนียงอีกลังหนึ่งบอกกินไม่เป็น
ไม่ชอบแม่ไม่ชอบกินกินได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า แม่บอกว่ามันมีกลิ่นแม่ไม่ค่อยเน้นกินลูกเนียง ก็ให้ส่งลูกนางมาถ้าลูกนางก็กินได้
ถ้าลูกนางกินเป็นหวาน คั่วกลิ้งหมูอร่อย
อืม
อร่อยจริงเลยอ่ะอันเนี้ย
มันเป็นมันไง หมายถึงว่ามันก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหมูสับที่ติดมันอ่ะ
ปลาไม่รู้พี่โบซื้อตอนไหนนะเพราะแม่ไม่รู้ไง
ที่ซื้อของไปให้
ให้ยายเหรอ
ไม่ที่หนูชวนแม่ไปซื้ออะไรวันนั้นนะ แล้วหนูก็ซื้อมา
เนื้อนิ่มมากปลาทูอ่ะตัวใหญ่
หนูซื้อมา4 ตัว
ทอดทีเดียวเลย
ทอดทีเดียวเลยเพราะว่าไม่ต้องทำหลายรอบเพราะว่ามันเป็นเมนูเดียวที่เราทำก็คือเมนูแบบนี้ค่ะ
งง
ร้อนมากเลยนะคะข้างนอกอ่ะมาทานด้วยกันได้นะคะมันร้อนร้อนร้อนแล้วจนแบบว่า มัน ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะมันร้อนมากเลย
อร่อยจริงเลยทอดมันเนี่ย ไม่รู้เขารู้จักกันหรือเปล่านะใบเล็บคุดอ่ะเนาะ
รู้จักบางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันบางที่ก็เรียกเหมือนกัน
ใบเล็บคุดนี่อยากเอาเมื่อไหร่ก็ไปเอาเลยบ้าน ยายเยอะมาก
ยายเขาปลูกไว้ไง
มือเขาเย็นเขาปลูกอะไรก็ขึ้น
เมนูวันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ
สวัสดีนะคะ
กลัวปลาจะไหม้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะพี่ๆขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชม
อร่อยมาก
ช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะสวัสดีค่ะ